โอเคนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่มีพี่ท่านหนึ่งเนาะนะครับส่งรูปวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาก็เป็นรายการนี้นะครับคุยกันตั้งแต่กลางวันแล้วผมก็ พี่เขาก็ถามนะว่าจะให้ส่งพระมาหรือว่าจะไปเจอเขาพี่เขาอยู่ที่นนทบุรีผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ส่งพระมาก็แล้วกันนะครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมมาเจอ กันเลยดีกว่านะครับก็ จะได้ ดูพระแล้วก็รับตังค์ไปเลยนะครับโอเคผมก็ยินดีนะครับพี่เขาก็เดินทางจากนนทบุรีนะครับจะมาเจอผมที่โรบินสันนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนึงแล้วนะครับเดี๋ยว เราเอาไปเจอพี่เขากันนะว่าผมจะได้พระเครื่องกลับบ้านกี่รายการนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเป็นพระเลขสวยด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้พี่เขาก็เดินทางมาถึงแล้วมาจากที่อะไรนะพี่นนทบุรีเลย
ใช่ครับ
นนทบุรีก็จะเป็นปากเกร็ดเนาะนี่
ปากเกร็ด
ก็จะเป็นพระเศียรชนะมารเนื้อเงิน อันนี้นวะหน้าเงินแล้วก็มี ชนวนกับเนื้อทองทิพย์อีกหนึ่งเหรียญ อันนี้เราคุยราคากันแล้วเนาะแต่ว่าผมอยากรู้ว่าตอนเช่าพี่เช่ามาประมาณเท่าไหร่จะได้เป็นแบบว่าเผื่อกำลังใจให้คนเก็บเนาะเผื่อว่าแบบว่ามีกำไรไหมชุดเนี้ย
นี่ฮะ
มีกำไรเนาะหลักถึงหลักหมื่นไหม
อ๋อไม่น่าไม่ถึงฮะ
ไม่ถึงหลายๆพันเลย
หลายพันอยู่
พี่เขาก็เช่าพระเก็บไว้หลายปีแล้วแต่ว่าวันนี้มีโอกาสนำมาแบ่งปันให้ผมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูพระแป๊บนึง
ใช่
แต่ไม่มีพวกลงยาอะไรเงี้ยตอนนั้นไม่ได้ซื้อไว้
อ๋อไม่ได้เก็บเลยครับ
<laughs> สมัยนั้นหลักประมาณเท่าไหร่พี่หลักพันไหม
อย่างเนื้อเงินนี่ก็4,000ครับ
เหรียญหนึ่ง สมัยนั้นเหรียญละ 4,000 โอ้ ก็ไม่นานเนาะปี59นี่
ครับ
แล้วพี่ได้เลขเดียวกันมาหรือว่าเขาก็
อ๋อ คนละเจ้าของแต่ว่าพอดีเห็นว่าเป็นเลขเดียวกันก็เลยเก็บประมูลมา
ที่ อ๋อคนละเจ้าของ ประมูลมา
ใช่อย่างเงินนวานะเงินเนื้อประมูลมา
อ๋อนวะนี่ซื้อที่หลัง
ครับผม นวะเลยจะได้ก่อนเนื้อเงิน
อ๋อพี่มีนวะที่ก่อนแล้วแล้วก็
ใช่แล้วพอดีมาเจอของพี่หมูเลขเดียวกันก็เลย
อ๋อ วันนี้ก็ได้เนื้อนวะหน้าทองเลข66มาแต่เป็นเจริญพรล่าง โอเค หลวงพ่อรวยพี่ไม่มีเหรอครับ
อ๋อไม่มีเลยฮะ
พ่อรวยไม่มี เนื้อชนวน โอเคเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
หรือจะเอาเงินสด ให้เงินสดเดี๋ยวผมเดินไปกดที่ตู้ให้
ได้ครับ
<laughs> เอาเป็นโอนหรือเงินสด
เป็น
ถ้าโอนเดี๋ยวผมโอนให้พี่เลย
เงินสดก็ได้ฮะ โอนก็ได้นะครับ
โอนได้เนาะโอเค ก็คุยราคากับพี่เขาไปแล้วนะพี่เขาก็แบ่งปันให้แล้วก็มีโอกาสเดินทางมาแบ่งให้เลยวันนี้นะขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
โอนเลย
ดีว่าจะได้สัก500ไหมค่าน้ำมัน
ได้พี่เดี๋ยวผมช่วยอีก 500
ครับผม ครับ
ของพี่ธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์ครับ
ไทยพาณิชย์ ก็ช่วยค่ารถพี่เขาไปอีก500เห็นเป็นเลขเดียวกันด้วยสวยด้วย เป็นเหรียญเสมาอันดับหนึ่งของหลวงพ่อครับก็เป็นรุ่นชนะมาร
ครับผมเลขบัญชี ใช่ครับอาทิพล
เดี๋ยวพี่ลองเช็คยอดดูโอนตังค์ให้พี่เขาแล้ว แล้วพี่เจอผมที่ไหนครับที่ search หาในไหน
อ๋อใช่ search หาถูกครับใน Facebook
อ๋อแบบพิมพ์ว่าอะไรพี่พิมพ์ว่าอะไรรับเช่าหลวงพ่อเพี้ยน
รับเช่าหลวงพ่อเพียรนะครับ
ก็ขึ้นของผมเลยใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นมาก่อนเลย
ก็เวลาใครจะแบ่งปันพระให้ผมเนาะก็สามารถ search หาได้นะในเพจใน YouTube หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับก็จะเป็นเพจเนาะส่งภาพพร้อมราคามานะครับก็ประมาณนี้ตังเข้าเลยใช่ไหมพี่
ครับผมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเนาะเข้าแล้วผมว่าขอบคุณมากครับพี่แล้วพี่กลับเลยไหมครับเนี่ย
ครับผมครับ ครับเดี๋ยว
เอาพี่อยู่ดีครับ โอเคพี่เขากลับเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับที่เช่ากับพี่เขาไปวันนี้เช่าไป10,000 กว่าบาทนะครับก็เป็น เนื้อเงินเลข66นะครับแล้วก็นวะเลข66กรรมการทั้งคู่นะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อชนวน โอเคนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ID Line หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.